โจ้สุดอย่างงานนะครับโจ้ไปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มา
โจ้ลงได้แล้วครับโจ้ลงได้แล้ว
หน้าบ้านลุงนะครับหน้าบ้านลุงนะครับผมตอนนี้ยูทูบเบอร์ใหม่นะครับผม
เนี่ยมัน
ทำบ้านอยู่นะครับยูทูบเบอร์ใหม่ทำบ้านอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เป็นยังไงกันเนาะนี่ว่าจะ ทำข้างหน้านะครับระเบียงข้างหน้านี่ ซื้อเต็นท์นะครับผมพ่อแม่พี่น้องไปซื้อเต็นท์เอาไปดูนะครับผม
อะไรอ่ะ
กำลัง ต่อระเบียงออกมาข้างนอกนะพ่อแม่พี่น้องนะดู ต่อระเบียงออกมาข้างนอกโอ้ย เอาไปดู
โรงเรียน ไม่ค่อยมีใครไปหรอก ชาวบ้านก็มีชาวบ้าน พวก ทีมอสมอยู่นั่นน่ะ เขาทำความสะอาดเฉยๆเมื่อเช้าที่ไปดูไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
นี่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนำมาดูกันนะโอ้ย
เขาทำความสะอาด เรียน
มาดูกันมาดูกันนะครับสร้างบ้านใหม่พ่อแม่พี่น้องนะสร้างบ้านใหม่ ต่อระเบียงออกมานะครับว้าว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  ทำไมถึงเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะโอ้ยนี่ เตรียม จะทำระเบียงนะครับผมที่กันสาดนะครับเหมือนตอนนั้นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะเหมือนตอนนั้นนะครับผมทำออกมานะครับผม4 เมตรนะครับผม4 เมตรลึกอีก ใหญ่มากนะครับตอนนี้ใหญ่มากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ขอรับประกันคุณภาพนะครับผมรับประกันคุณภาพ ระวังมันหลุบครับมันหลุบมันหลุบ มันสิหลุบ ดิน เอาแล้วนะครับบันได เป๋แล้วนะครับผมพ่อแม่น้องบันไดเป๋เรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาหาเรียบร้อย สีเขียวเหนียวซับ พ่อแม่พี่น้องนะครับผมเนี่ยบ้านใครเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องบ้านใครเนาะเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้
บ่าวต๋อยเป็นอะไรกัดเคี้ยวเคี้ยวฟันอะไรอยู่กับโทรศัพท์อยู่คนเดียวนะ
ว่า
เดี๋ยว
เจ้าไม่ได้เจ้าไม่ได้
โยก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 ครับผม เอา
จ้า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 
ดีๆ
ยาวกว่าเลยเนาะ
ครับผม
ยาวกว่า
4 เมตร
พ่อค้าก็
4 เมตรได้นี่ไหน
พ่อค้าใจดีครับผม เดี๋ยวพ่อค้าเดี๋ยวมีสร้างบ้านขึ้นมาเรื่อยๆครับพ่อค้า
กว้าง 3
เดี๋ยวขอ
บ่าวต่อยจะไปสร้างเรือนหอแล้วครับ
แล้วขอเบอร์โทรไว้
นั่นแน่
ไอ้เจ้ย
มาไว้มา
โทรตรงนี้ บ่าวต๋อยสร้างเถียงนาก็จะ
แบบ
พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผม
ทีนะพี่ไม่ต้องให้โทรตามอีกทีนึงนะ
บอกกันได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ตามคราวนี้นะไม่ได้เรื่องเลยนะ
YouTube นี่เขารู้เขาถึงกันหมดนะครับ
มันมาหลายครั้งจนจะเห็นหน้ากันเนาะ
ครับผมมาเที่ยวนาพุ่นละ
เอ้ยบอกเห็นหน้าหนูไม่เคยเห็นหน้าบอกเจอหน้าบ่อยๆบอกแค่นั้น
อาย
มาบ่อยเด้บ้านนี่
มาบ่อยบ่ครับ
มาบ่อยแต่เขาบอกว่าเห็นหน้าหนูหนูเพิ่งมาเมื่อวานเมื่อคืนนี่เองอะ
มาบ่อยแต่บ่ได้ค่อยแวะ แม่แต่บ้านพญายชาญ
อ๋อครับ
อ๋ออยู่พิษณุโลกสิ
มาอยู่เรื่อยครับผม
เอาเกลือมาโรย
สงสารครับผมอยากมาทำ YouTube ตัวคนเดียวอยากมาทำ YouTube มาไกลเหลือเกินโอ้ยนโมเมนบ้านเจ้าของก็ยังอยากมา
พอดีเกือบพอดีกันเลยเนาะ เออ พอดีนะ
พอดีเป๊ะเลยเอ้า
เป๊ะเลยเนาะ
ก็4 เมตรเป๊ะเลย
เชื่ออะไร
แต่มีระยะเมตร
เอาแล้วนะครับผม
เว้าของเพิ่น3 เมตร 50มันบ่แม่นว่ะ
เขาบอกมี3 เมตร 50 4 เมตร
เจ้เพิ่นเว้า
ไม่ใช่เขาบอกว่า3
ไม่เสา
เมตร 50 กับ
ลุงอ่ะ
4
เอานะ
เสาเล็ก
เมตรที่เขาสัมภาษณ์
ครับ
มัน
อะ
ผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ยาวเท่าไหร่ของลุง
4 เมตรกว่าได้นี่
4 เมตรกว่าเหรอ
โอ้แต่มัน3 เมตร 50คูณ4 เมตรแต่มันที่ตรงไหนความยาวไม่รู้
แต่ว่าผ้าใบมันก็4 เมตรแหละ
ครับ
3 เมตร
โอ้คนไปบ่ได้
50 เขาบอกอยู่
ไม่ข้างในเขาต้องวัดข้างในพี่
ไม่ใช่
ความยาวนะพี่ต้องวัดข้างใน
เขาบอกว่า3 เมตร 50
วัดข้างใน วัด
เขาบอกที่เขา
ใช่
เดี๋ยว
ถ้าไปวัดข้างบนไม่ได้
แต่ผ้าใบลุงนี่มัน4 เมตรเลย
เอาของพี่ออส3 เมตรใช่ไหมล่ะของพี่ขยับออกมานิดนึงมันก็4 เมตรได้ไง
เดี๋ยวติดเบอร์โทรไว้เดี๋ยวเผื่อได้ติดต่อไว้
เออครับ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 
<laughs> เพื่อนเขาเยอะครับเนี่ย
โอ้เพื่อนเขาเยอะเนาะ
ครับ
แกจะติดเบอร์โทรเลยผ้าใบอยู่เหมือนผมเนี่ย มันยิงผ้าใบยิงเบอร์โทรให้อยู่ตรงผ้าใบ
เออใช่ ยิงเบอร์โทรให้เรียบร้อย
แม่สอนที่ยอมสุดยอด
พ่นเบอร์โทรอยู่
พี่นอน
ครับผมเอาแล้วนะครับการ สร้างขึ้นไปแล้วนะครับ
เอาเอาเอา
พี่น้อง
เอา
ใช่ใช่วีออส
เออพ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 อ
ระวังแต่ดินมันหลุบ
จะบอกต่อเก่งจริงถามโจ้คุณบันจะมาเมื่อไหร่
อื้อหือ
คุณสิริพรบอกต่อบอก
ยอดเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะเอาแบบมาตรฐานมาตรฐานเลยนะ เอาแบบมาตรฐานโลกเลยพ่อแม่พี่น้อง
ฟังไม่ทันเลยอะ เรียกพูดงงพอพูดปุ๊บเสร็จปุ๊บอ๋อโอเค
เอาแบบมาตรฐานโลกเลย พ่อแม่พี่น้องวีออสก็ไปจับ ขาไอ้บันไดให้นะครับ เพราะว่าดินมันหลุบอยู่เรื่อยนะครับ
ดินมันไม่ค่อยแน่น
ดินมันอุดมสมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องนะมันชอบล้วนซุยมันชอบหลุบลงไปอยู่เรื่อย ภาษา หลุบก็คือซุดนะครับผมโอ้ย แต่ภาษาผู้ไทยเรียกว่าหลุบนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ยอย่างจังเลยนะครับต้องให้ วีออสนะครับผมมาจับ ขาบันไดให้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอาแบบมาตรฐานเลยนะครับผมโอ้ยช่างนี่ ดีนะครับผม เงียบกิ๊บ ใจดีด้วย เอาแบบ ทำแบบ ทีเดียวคุ้มไปเลย
มันมีของกินเนี่ยมันมาแน่เลย เอาของกินอยู่บนโต๊ะมาแน่ๆไม่สนใจด้วยปั๊บปั๊บ
ที่มา
โต๊ะ
ที่มาเสื้อนั้นมา
ครับผมนั่น
ไปนี่ไปนี่เออมา
เอานะครับทีมงานนะครับผมก็ ทำเป็นทีมกันนะครับผม โอ้เอาแบบมาตรฐานเลยนะพ่อแม่น้องนะ เดี๋ยวเสียชื่อนะจะบอกให้ เอาแบบมาตรฐานไปเลย แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ข้างในห้องมี
ยังสวยหรูเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
ตังบานเบอร์เลย
ไอ้โก้อย่าเข้าไป โก้
ฮะ โอ้ <laughs> เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ลมมาแล้วนะครับผมลมมาเย็นๆแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเย็นๆลมมาแล้วเอาแล้วนะครับผม
มันต้องลอง เอาผ้าใบ หรือไม่ต้องลอง ใส่ค้ำอยู่ค้ำอยู่
เอาแล้วนะครับเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เกณฑ์มาตรฐานนะครับผมพ่อแม่น้องโอ้ยไม่ธรรมดาเลยพ่อแม่น้องไม่ธรรมดานะมาดูกันชัดๆนะครับดูกันจะๆนะ พี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าติดต่อให้ด้วยสองเจ้า ถ้าขายให้ราคานี้นะใจดีพิเศษแล้ว
เออแน่นอนเลย
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวใจ ติดต่อให้เลยบอก
ติดต่อเลยเนาะวันนี้เลยล่ะ
<laughs> ไม่ เดี๋ยวกำลังก่อสร้างเยอะอยู่ครับผมเดี๋ยว
เนาะไปโลหน่อยเนาะ
เอาแบบหนาแน่นมาตรฐานนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
บ้านเราฝนตกไหม พี่ล้อม ขอเบอร์โทรผ้าใบด้วย จะซื้อติดให้บ้านใหม่ หมอหนุ่มรอคุยแม่ยก อ้าว หมอหนุ่ม
แน่นอนแถวว่า
คุณไทยพิกเซลบอกว่า
หมอหนุ่มนะ เอาอีกแล้วคุณไทยพิกเซล สืบยันเงา
บอกว่าหมอหนุ่มจัดการเลย พี่ล้อม ขอเบอร์ผ้าใบไว้ด้วย จะซื้อติดให้หมอหนุ่ม รอคุยแม่ยกก่อน
เออ รอคุยแม่ยกก่อน เออ เอาแล้วพี่หมอหนุ่มคุยกับแม่ยกก่อนนะครับผม เออ ถ้าได้ราคานี้เนี่ย บอกแม่ยกบอก ลุ้นเต็มที่เลย ถ้าได้ราคานี้นะ เออ เอาแล้ว เอาแล้วนะครับผม นี่ นี่ มีลูกค้าอีกเยอะเลยบอก เอาแล้วพี่หมอหนุ่มนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง
ทำไมฝีมือนะ คนมาดู
รับประกันเลย รับประกันเลย
เออ รับประกันโลดนะครับผม เออ ฝีมือทำมากี่ปีเนี่ย เอามาเทใส่ตรงนี้ตรงเดียว เออ
ทำมา 5 วันทำไง
รับประกันเลย
โอ้ย ขาย พี่แกขายจน โอ้ย ตั้งนาน
ใส่ขาแล้ว
ใส่ ใส่ ใส่
เขาจะใส่ขา
เอาไปเอาเบอร์โทรมา
โอ้ เบอร์โทรมาก่อนครับผม
300
อะไรนะจ๊ะ
พอมีแปะ
เพิ่มอะไรเหรอ มันไม่มีอะไรแล้ว ที่นี่คือราคาสำเร็จรูปแล้ว ไม่มีอะไรมาเพิ่มทีละ 100 200 300 เป็นไปไม่ได้ มันมาทยอยเพิ่มทีละ 100 200 นี่มันไม่ใช่แล้ว คือสำเร็จเสร็จสรรพเลยคือเท่านี้ เดี๋ยวไม่เรียกพี่เลยเนี่ย เดี๋ยวก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พี่เลย
เจ๊อย่างวะ ชื่อเพิ่นว่าจังไดวะ
อย่าง
พี่พีลาบอก
พี่ลอม
อะไรนะคะ
พี่ลอม
ทำไมเหรอ
พี่ลอมม่วนดีเนาะ
แน่ๆ ยังไงก็ไม่ให้ราคาเพิ่มหรอก ไม่ต้องมาชม
เดี๋ยวนะ พี่เฮ็ดให้คักๆ เลยล่ะ
เออ เฮ็ดให้คักๆ เนี่ยครับผม
โอ้ย สีเขียว เขียวสะอื้นเลย
เขียวสะอื้น สีเขียวนะครับผม โอ้ย อย่างสวยหรูนะพ่อแม่พี่น้องนะ อื้อหือ สวยหรูเลย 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 พ่อแม่พี่น้อง สวยหรูเลย เอาขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ